สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นชุดฉีดยานะครับเป็นซูเปอร์บีทคูโบต้านะครับ มันเป็นสตาร์ทกุญแจนะครับเครื่องก็เป็นคูโบต้าตัวนี้ให้มา ห้าจุดแปด แรงเพลาทดนะครับ ตีไปหกแรงครึ่งแล้วกันนะครับส่วนปั๊มเป็นปั๊มโอลิมเปียครับ เรียงสายเก็บสายได้นะครับสายน่าจะมีเป็นร้อยนะครับสายโตนะครับหลายสิบมิลนะครับสตาร์ทให้ท่านชมนะครับเก็บสายแค่ตัวนี้นะครับ ความแรงนะครับ น้ำพ่นไม่เกี่ยวนะพี่ผมมา test ให้ท่านชมนะครับ เก็บสายวงสายเลยนะครับตัวนี้ใช้ตรงนี้นะครับ นะครับ สวิตช์อันเดียวนะครับ จริงๆมันมีรีโมทมานะครับแต่ญี่ปุ่นไม่ได้ให้มานะครับ ความแรงครับสิบสองสายได้นะครับ ล้อเป็นแบบล้อลมนะครับ ตัวนี้มันมีคันยกตรงนี้นะครับไว้ลากนะครับ ใครสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องสตาร์ทดึงนะครับมีไดสตาร์ทในตัวนะครับแบตเช็คให้แล้วนะครับปั๊มเช็คให้แล้วนะครับ